Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยครับ กับหมายนิปปอนกับวันที่สองครับ วันนี้ลมแรงเหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะพอได้ตัวหรือเปล่านะครับผม วันนี้เข้าสู่ที่ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบห้าครับ กับทีมงานหลิวงบน้อยนะครับผม เดี๋ยวรอนาบอสมานะครับผมกำลังลงของนะครับผม เดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ กับช่อง somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่สองร้อยยี่สิบห้าครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม วันนี้เล่นไม้ตายกับไม้ตายเบาครับผม มาลุยกันเลยครับผม นะครับช่วงเช้านี้เรามาลุ้นกันครับผม ตัวแรกก็มาแล้วครับตะเพียนเล็กครับผม ไม่รู้ปลานิลจะเข้าหรือเปล่าวันนี้ครับ วันนี้มากับทีมงานหลิวงบน้อยครับ กับน้ำบอสนะครับผมวันนี้ กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับผม มาแล้วปลานิล
อืม
มันจะไซส์นี้มาตรฐานเลย
balance
นี่ไม่ตายเบา
ยาว
เออ ผมมาเปลี่ยนชิ่งทีหลัง ชิ่งทีหลัง ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไปแล้ว โอ้โห เกี่ยวเว้ย
เกี่ยว
อืม
วันนี้เนี่ย
นี่ ดีนะเกี่ยวสองตกขอ เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละถ้าไม่วัดนะ ขนาดปึ๊กนิดเดียวนะ นะครับ ยิ่งไกลยิ่งตัวสวยครับ แต่คงจะประมาณนี้นะครับ แหมกินกุ้งด้วยนะ <laughs> เหลือเชื่อเลยว่ะเอ้ย อะไรก็เป็นไปได้เลย แรงว่าต้องห้อยทั้งกุ้งได้กินส่วนเต็มที่ก็คือปลาทอดอ่ะเออง่ายสุดแล้ว ใหญ่อยู่ไหมนะวัด ใหญ่อยู่เนาะ อยากให้มันพอคำอ่ะนะ ปากปลากายมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเลย อยากให้มันพอเฮ้ย เอาแล้วเว้ยจมแล้วเว้ย แม่ นานๆจะกินทีปลานิลเนี่ย ตะเพียนก็เงียบไปซะละ โอ้โห ไซส์นี้มาตรฐานเลยไม่ใหญ่กว่านี้เลยเหรอ นี่เรียกว่าไซส์สามนิ้วใช่ไหมเนี่ย โอ้สามนิ้วพอดีแล้ว โอ้ ต้องตะเพียนไซส์นี้เหรอเนี่ยสามนิ้วนะ หายากเลยล่ะ
ครับผม
ครับผมตอนนี้ทีมงานเหลียวงบน้อยมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมา พบปะบ้างครับผมว่ามีใครบ้างครับผมสวัสดีครับผมนะจ๊อบครับ
ครับสวัสดีครับนาชา
โอ้ มืออาชีพทั้งนั้นนะครับผมวันนี้ครับเราว่ามือสมัครเล่นครับสวัสดีครับน้องๆ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ได้เจอตัวจริงแล้วครับผม อืมนี่ครับวันนี้ นี่ครับผม โอ้ บอสนะครับผม โอ้สวัสดีครับผมน้องเบส โอ้โห วันนี้ วันนี้น่าจะเกือบครบทีมงานครับผมวันนี้
ไอ้ตรงนั้นแหละหลุมปลาน่ะวันนั้นเนี่ยเขมรเอาขึ้นสองตัวเลยไซส์แดงเผือกเลยอ่ะติดแหสองตัวใหญ่เลยเนี่ยตรงนั้นน่ะ
เออ วันนี้ทีมงานกันมากันเยอะครับผมวันนี้ออกกะกันบ้างครับผมวันนี้
เต็มแหเลยอ่ะสองตัวแบบโอ้โหปลา
มาลุ้นกันว่าใครจะได้ปลาตัวสวยๆครับวันนี้ถ้าได้สี่ห้านิ้วขึ้นเราจะเผานะครับวันนี้ครับ
เจ้าของปลามือนี่เหรอมั้ง เนี่ยเนี่ยตรงกอหญ้านั่นแหละทิ้งทิ้งไปตรงนั้นน่ะมันโยนไปตรงนั้นแหละแหน่ะตรง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม ว่าจะได้ไซส์สวยๆไหมครับตอนนี้
ประมาณสัก
ช่วงตะเพียนเดือดอยู่ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
ห้าเมตรอ่ะ สองตัวติด
ไปด้วยแน่นอน กินแล้ว นะครับ อืม
ไปเลยเหรอ ไปเลยเหรอ โอ้ยกับแวไปเหรอ โอ้ดินเลยเหรอ มาละมาละ
กลับแล้ว
ไปทะเลดีกว่า
ไม่ไหวมือเปล่าจับปลานิลนี่ไปหมดเลย
ว้ายบาดหมดแล้ว
เออ มีผ้านี้
เออผมไม่ใส่ถุงมือหรอก
อ๋อ ที่ใส่ถุงมือพ่องี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับผมปลามันกัด
เอาต้นมะพร้าวเออมากินบ่อย
อืม
ๆมาแล้วครับมาแล้วครับ
อืม
โอ้ยใส่ไว้
ใช้แล้วมั้งเออใช้อยู่ใช้อยู่
มาแล้วมึง ตอนอยากเผาไม่มามึง
อืม
พอได้อยู่ยังไม่ใหญ่
สวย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  กินกุ้งเฉยวะโอ้ยได้ได้ขอกุ้งนะครับ
มีกุ้ง มีกุ้งมีอยู่
เปลี่ยนลุกเปลี่ยนลุก
เมื่อเช้าแทบไม่แตะเลยนะกุ้ง
อืม
กินปากเลย สวยมากครับวันนี้ครับ เอา เอาเอาใส่ถังไว้เหรอ ไม่เหลือครับ
สวยสวย
ไว้น่าจะขาดเลย ถือว่าไซส์สวยไซส์เนี้ย
อืมใช้ขนาด
ปากสีชมพูเลยวัยรุ่นเนี่ย น่าจะเพิ่งสิบแปดสิบเก้า ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ ถึงจุดสิ้นสุดของทริปในวันนี้นะครับใน อี พี ที่สองร้อยยี่สิบห้าครับกับหมายนิปปอนครับผมในวันที่สองครับลมแรงเหมือนเดิมครับผมคลื่นพอประมาณครับพอได้ตัวบ้างครับวันนี้ผิดแผนครับผม ได้ปลาน้อยกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับผม แต่ก็พอได้ตัวไปทำกับข้าวครับผมวันนี้มากับทีมงานหลิวงบน้อยครับผมกับน้องอุ้ยครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมแห้วเช่นเคยครับผม <laughs> เพิ่ง วันอาทิตย์ครับแกบอกว่าเป็นวันปกติของแกนะครับผมวันนี้ ไม่รู้จะหาหมายไหนให้แกแล้วนะครับผม ปลาไม่ค่อยกินครับช่วงนี้หน้าหนาวด้วยนะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันที่ยี่สิบสามครับ meeting ครับ ทีมงานเหลียวงบน้อยนะครับผม ที่นะ แถวนิปปอนนะครับผมแถวค่าสยามวิเทิร์นนะครับผมแล้วคอยติดตามรับชมครับใน อี พี ที่สองร้อยยี่สิบหกครับในวันที่ยี่สิบสามกับทีมงานนะครับผมแล้วมาดูกันว่าใครจะได้ตัวเยอะกว่ากันนะครับผม คอยติดตามรับชมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับช่องsomchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสี่ครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับใน อี พี ที่สองร้อยยี่สิบห้าครับผม ที่หมายนิปปอนครับวันที่สองครับผมพอได้ตัวครับผมไซส์สวยๆครับแต่ห่างตัวค่อนข้างมากครับผมวันนี้ตะเพียนก็ไม่ค่อยเข้าครับแต่พอดีได้ปลานิลอยู่ครับผมไซส์สี่ห้านิ้วอยู่ครับ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับsomchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับผมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ